โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราก็มาเจอกัน อ่า ใน episode สองนะครับ ตัว Dreame ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ เรามาดูวิธีการติดตั้ง อันนี้ผมเอาแท้งนะครับ เอาแท้งที่มันมีแล้วก็ต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้ว อยู่ด้านหลังนะครับ ต่อปลั๊กก็เสียบตรงด้านหลังธรรมดา แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดขึ้นนะครับกำลัง เดี๋ยวช่างออฟกำลังเอาไปเติมน้ำสะอาดอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเดี๋ยว ช่างช่างออฟ
ครับผม
เติมไอตัวไอตัวเครื่องกรองน้ำก็ได้
ครับผมใช่ครับ
เครื่องเครื่องกรองน้ำ เอ็ม วี นะครับ จะได้สะอาด อันนี้ อันนี้ตัวนี้เราไม่ต้องเติมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเติม เดี๋ยวช่างแม็กเอา เอาอันนี้มาก่อนก็ได้ เอาตัวน้ำยา
ใส่สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อันไหนครับ
ผมใส่สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าได้ได้ เอาตัวน้ำยาถูพื้นมาใส่
นี่ครับคุณครับ
เดี๋ยวเราจะใส่นะครับ เดี๋ยวเราแกะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับ
ครับผมจะ
อันนี้เดี๋ยวเรา อันนี้เราลุยเลยนะครับ ช่างแม็กทั้งถ่ายทั้งทั้งประกอบนะครับ อันนี้
เดี๋ยวมันจะมีจุก
อันนี้ตัวนี้นะครับอันนี้ อันนี้เป็นจุกเติมน้ำยาใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาน้ำยาหมดเราก็จะเปิดจุกตัวนี้นะครับ เปิดจุกตัวนี้แล้วก็เติม แต่ตัวนี้เราจะเปิดตัวนี้ออกหัวนี่ดึงออกเลย ตัวนี้เราเอาออกไหม ไม่
นะครับ
ไม่เอาออกไหม
เอาออกครับ
เอาออกใช่ไหม ดึงนี่
ใช่ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัว ตัว อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงมันจะหกไหมเนี่ย
พี่ลองตะแคงครับผมมันมันน่าจะไม่หกครับมันน่าจะใช้เครื่องดูดเองครับ
มันจะเป็นระ เป็นระบบดูด
ใช่ไหม โอเค น่าจะเป็นระบบดูดนะครับลองใส่ปุ๊บ พอดีไหม
โอ้ยแป๊บนึง
นะครับ เอาลงแบบนี้นะครับ ปุ๊บ
มันมีไอ้จุกด้านล่างครับที่ยังไม่ได้เอาออก
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ อ๋อเราต้องเปิดจุกด้านล่างออกด้วยนะครับ ดึงดึงออกตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เอาใส่ โอเคลงล็อกพอดี
นั่นนะครับ
เป๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บจุกไว้ด้วย เผื่อได้ ได้ ได้อ่า maintenance นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ในตู้ตัวนี้นะครับ โอเค หวังว่าจะไม่ลืมนะครับว่าอะไรอะไร เอาไว้ โอเค นะ เรียบร้อย
อันนี้แท่งน้ำที่เติมครับ
เอาแทงน้ำใส่เลยนะครับ แทงน้ำตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ เดี๋ยวนะ เราจะจับ
ด้าน
อีกด้านหนึ่งนะครับ หันด้านเว้าเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้โอ้นเยอะอยู่นะครับ อันนี้ หนึ่งจุดแปด มั้งรู้สึกว่านะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอันเปล่านะครับ เอาไว้ ถ้าเป็นน้ำดีจะอยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ที่เก็บน้ำเสียจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ หันหน้าเข้าเครื่อง เรียบร้อย ช่างแม็กฮะ
ครับผม
ลงล็อกไหม
ลงครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ปิดปุ๊บ ปิด คราวนี้เดี๋ยวเราจะ ให้เครื่องมัน วิ่งเข้าแท่นดูก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ ลองดูนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวช่างออฟกำลังเอาเครื่องมา
เปิดสวิตช์ยังครับ
อ่าอ๋อยืมลืมเปิดสวิตช์ เราต้องเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะครับปุ๊บ
ครับ
แต่ผมเลื่อนเข้าไปข้างในนิดนึง นะครับเพื่อความสะดวก นะครับ โอเค เรียบร้อย เปิดสวิตช์มีอะไรขึ้นไหม
มีไฟครับ
มีไฟ
ดวงเดียวเลยครับ
มีไฟดวงเดียวนะครับนี่ก็คือติดละ นะครับอ่ะโอเค
ทีนี้ผมกดกลับบ้านนะครับ
ฮะ
กดรูปบ้านมันจะกลับบ้านเหรอ
กดอ่ะกดกลับบ้าน
Return to the dock to charge.
เข้าแท่น
จริงๆมันพูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับตัวนี้ ลองดูนะครับ เราใส่ เราใส่อันนี้ยังที่ที่ถูยัง
ใส่แล้วครับ
ใส่หมดทุกอย่างที่ปัดก็ใส่แล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ที่ถูกับที่ปัดเราใส่เหมือนตัว อี พี แรกเลยนะครับ ตัว อี พี แรกเลยที่ ไปไหม
Remove buffer use อะไรนะ
อืม
เซนเซอร์
อ๋อ remove buffer
ครับมันมีติดเซ็นเซอร์ไว้
เอาเอาลบออกครับลบออกเลย
ที่ตัวที่หนู
Bumper error. Please gently tap to see if it rebounds.
เอาปั๊บ
แบตหมดหรือเปล่า
buffer error เดี๋ยวนะครับ buffer error ตัวตัว
นั่นเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เออเอาไอ้นี่ออกครับกล้องข้างหลังออกแล้วครับ
อ่าจะเอาออกเอาเอาออกยัง
ครับผมอันนั้นปุ่มโฮม
เอาเอาเอาออกหมดทุกตัวยัง
ออกหมดแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
Resume returning to the dock.
โอเค refill นะครับเดี๋ยว to the dock เดี๋ยวนะดู ใช่ไหม มันกำลังวิ่งเข้าไปที่แท่นนะครับเดี๋ยวลองดู เข้าไปที่แท่น
อ๋อถอยหลังใช่ครับ
อืมครับ
อันนี้มันจะมาเอาเติมน้ำนะครับ มันจะมาเติมน้ำ ลองดูนะครับ
อืมเซ็นเซอร์
Start charging.
อ้าวนะครับเริ่มชาร์จนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองดู ในตัวตั้งค่าเดี๋ยวลองดูตัว ตัวนี้เป็นอะไรครับ
คล้ายๆเหมือนสแกน คิว อาร์ code ครับ
Start spot cleaning.
อ๋ออันนี้เป็นทำความ สะอาดตัวเองครับ
Start cleaning mop pads.
อ๋อ
ดูนะครับอันนี้ทำความสะอาดตัวเอง ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ มันก็จะดูดน้ำลงมา ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ นี่ครับดูครับ ไอตัวดูด ดูดก็ดูดน้ำขึ้นไปเก็บครับ ไอตัวถัง ถังที่เป็นน้ำเสีย ก็จะดูดน้ำขึ้นไป
พอดีในกล้องมันเห็นเซ็นเซอร์ครับ ยิงทะแยงเป็นตัว X
อืม
ถ้าถ้ามองแบบตาเปล่ามันไม่ได้ผ่านกล้องจะมองไม่เห็นครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ่า อ๋ออ๋อ เป็นเซ็นเซอร์
ยิงทะแยงยิงตัวยิงทะแยงแนวกันให้เป็นตัว X นะ
อ๋อ อ๋อ ตัวกล้องอันนี้อ๋อ
ใช่ครับ
กล้อง
โอ้เป็นเส้นเลยนะ
เป็นเส้นๆเลยครับติ๊ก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 เนี่ย แต่ถ้าเรามองตาเปล่าผมก็ไม่เห็น
อ๋อ มันก็จะให้เรารู้ว่าทำอะไรอยู่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเซ็นเซอร์การเดินหน้าถอยหลังครับ การตรวจจับพื้นที่พื้นผิว
อืม โอเค อันนี้ก็เป็นการทำความสะอาดครับ ตอนนี้ทำความสะอาดไอ้ตัวผ้านะครับ ได้ยินเสียงปั่นละนะครับ เราปั่นเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ปั่นครับ รอบปั่นก็จะจัดขึ้น อันนี้ก็ ก็คือมันจะปั่นแห้งนะครับ มันก็จะดูดขึ้นครับ ตัว ตัวถังน้ำเสียจะดูดน้ำเสียขึ้นไปทิ้ง ขึ้นไปเก็บ น่าจะเสร็จไหมเนี่ย เข้ามาทำอะไร ออกมาทำอะไร
เดี๋ยวผมลบก่อน
มันออกมาทำอะไร
ตรงไหนมาเข้า
ทำ ทำความสะอาดแล้วครับ
อ่ะ นี่ครับ ออกมาทำความสะอาดละ
มีน้ำด้วย
นะครับ มาดู ดู ดูความ ความสะอาดมันนะครับ เดี๋ยวดู ดูการถูมัน
โอ้โห
นะครับ ดูการถูมัน เขาบอกว่าตัวถูเนี่ย แรงกดเนี่ย กดแรงมาก
ไป
นะครับ ลองดู
ไปนะครับใต้เตียงมา
ไปได้เตียงแล้วครับ
นะครับ นะครับ ลองดูนะครับ นะครับ ตัวสะอาด เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเช็ค เดี๋ยวมันจะทำแผนที่นะครับ
อ๋อไงเซนเซอร์แวบๆแวบๆเลย
นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตอนนี้มันกำลังสร้างแผนที่อยู่ ตัวนี้เขาบอกว่าเวลามันผ่านพรมเช็ดเท้าผ่านพรมต่างๆเนี่ย ตัวถูเนี่ยมันจะยกขึ้นอัตโนมัตินะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างด้วย
โอ้โห
นะครับ ดูนะครับ ดูอ่ะเดี๋ยวมาจับดูครับ เหมือนคนถูจริงๆเลยนะเนี่ย ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ โอเค
มันกำลังจะออกมา <laughs> ไปกันไป ไปคืนแล้ว
สังเกตดูนะครับว่ามันจะไม่ชนเสาชนอะไรเลยนะครับ เซ็นเซอร์มันดีมาก อันนี้อยู่ใต้เตียงนะ ใต้ใต้เตียงผมเนี่ยมันจะมีมันจะมีขาเตียงด้วย แต่ว่าไอ้ตัวเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะชนตึงตั้งตึงตั้งเลยนะครับ แต่อันนี้มันไม่ชน ไม่ชนมาแล้ว นะครับ ผมออกมา อ่ะเดี๋ยวออกมาแล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาลองเอ่อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูตัวโหมดตัวแอปพลิเคชันกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะหยุดตัววิดีโอตัวนี้ โอเคนะครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ